เชื้อดื้อยา คือเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะ หรือที่เรามักเรียกผิดว่ายาแก้อักเสบ ใครที่มีโอกาสติดเชื้อดื้อยา หนึ่ง บุคคลที่มีภูมิต้านทานต่ำ สอง ผู้ที่ได้รับยาปฏิชีวนะหลายชนิด สาม ผู้ป่วยที่เคยรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานานและเคยได้รับการทำหัตถการต่างๆมาก่อน เชื้อดื้อยาพบได้ที่ใดบ้าง หนึ่ง พบได้บ่อยในอุจจาระเสมหะของผู้ป่วยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจและปัสสาวะในผู้ป่วยที่มีการคาสายสวนปัสสาวะเป็นเวลานาน สอง ผิวหนังของบุคคลทั่วไปอาจเป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อดื้อยาได้โดยไม่เกิดอาการเจ็บป่วย การรักษา กรณีพบเชื้อ แต่ไม่ก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วย ไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษาแต่อย่างใด กรณีก่อโรคเกิดอาการเจ็บป่วย ต้องได้รับการรักษาและการรักษาพยาบาลจะยากมากขึ้น เสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้น และใช้เวลานานในการรักษาพยาบาล กรณีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล จะได้รับการดูแลเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อจากการสัมผัสตามมาตรการป้องกันของโรงพยาบาล ได้แก่ การแยกผู้ป่วย การสวมอุปกรณ์ป้องกัน และการล้างมือเป็นต้น การปฏิบัติตัวเมื่อผู้ป่วยที่มีเชื้อดื้อยาออกจากโรงพยาบาล เมื่อผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ การปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ที่บ้าน หนึ่ง การล้างมือ ผู้ป่วยและคนในครอบครัวควรล้างมือ ก่อนและหลังทำกิจกรรมต่างๆทุกครั้ง โดยล้างมือด้วยน้ำและสบู่ เป็นเวลา สอง นาที สอง การสัมผัสผู้ป่วย โดยทั่วไปโอกาสเกิดการติดเชื้อดื้อยาในคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนั้นต่ำมาก ดังนั้นการสัมผัสผู้ป่วยสามารถทำได้ปกติ สาม การรับประทานอาหาร ควรล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร ภาชนะที่ใช้แล้วของผู้ป่วยสามารถล้างด้วยกันได้ สี่ การดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ป่วย ทำความสะอาดในช่องปาก ฟัน และร่างกายของผู้ป่วยอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ห้า การแยกของใช้ กรณีที่บ้านมีผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง ได้แก่ ผู้ป่วยภูมิคุ้มกันต่ำ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยที่มีสายติดตัว เช่น สายสวนปัสสาวะ ท่อหายใจที่คอ เป็นต้น ให้แยกของใช้ ห้องน้ำ และล้างมือทั้งก่อนและหลังการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ หากไม่มีผู้ป่วยเหล่านี้ สามารถใช้ของใช้ร่วมกันได้ปกติ หก การทำความสะอาดเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม กรณีปนเปื้อนสิ่งคัดหลั่งปริมาณมาก เช่น ปัสสาวะ อุจจาระ ให้ซักแยกจากผู้อื่น กรณีที่ไม่ปนเปื้อนสิ่งคัดหลั่ง สามารถซักทำความสะอาด ร่วมกับเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มของผู้อื่นในบ้านได้ เจ็ด การทำความสะอาดที่พักอาศัย และการกำจัดวัสดุที่ใช้แล้วของผู้ป่วย การทำความสะอาดควรทำเป็นประจำทุกวัน กรณีปนเปื้อนสิ่งคัดหลั่ง ควรใช้น้ำยาทำลายเชื้อที่ใช้สำหรับพื้นผิวที่ขายทั่วไป วัสดุที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่ง เช่น ผ้าอ้อมสำเร็จรูป ผ้าก๊อซ สำลี ควรแยกใส่ถุง และมัดปากให้สนิทก่อนนำไปทิ้ง แปด การมาตรวจตามนัด ผู้ป่วยสามารถมาตรวจตามนัดได้ตามปกติ กรณีต้องทำหัตถการ แพทย์และพยาบาล จะสวมอุปกรณ์ป้องกันร่างกายในการดูแลผู้ป่วย เรามาหยุดเชื้อดื้อยากันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากงานควบคุมและป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล โรงพยาบาลศรีสังวาลย์